ค่ะ แล้วก็หัวใจกอดๆนะคะ หัวใจ สีฟ้า
Meu pneu ajeitado, não sei o que,
คุณมุ่งมั่น ขอบคุณนะคะ คุณมุ่งมั่น หืม ถ้าอยู่อีกนิดนึงจะมุงหลังคาให้อีกแผ่นหนึ่ง คุณสุร
Epá,
Olha, eu já te disse.
ชัยมาแล้วเนาะ น้องรัตดาวันหัวเราะหน้าเขียวหน้าแดงมาเลย อย่า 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 น้องออฟบอกว่า ยิ้มแป้นอ่ะยิ้มแป้นอ่ะพี่หนวดมาแล้ว พี่หนวดมาแล้วอ่ะอยู่อยู่ในความสงบ
Meu mano está a ser mau.
อาจารย์ ฝ่ายปกครอง
É o mano, é o mano.
มาจ้า
Ele sabe, não é?
ใช่ค่ะอ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวลงแล้วค่ะ
Ela, ela vai.
เดี๋ยวลงแล้วค่ะ
Epa.
ขอบคุณนะจ๊ะอุ้ย love love นะจ๊ะอุ๊ยเหงื่อออก พี่หนวดทำอะไร เหงื่อตก
Está frio, não é?
<laughs> ร้อน อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอยู่ในความสงบนะคะเพื่อนๆอ่ะอ่ะใครอะไรก็ยกมือขึ้นอ่ะใครทำผิดอะไรก็ยกมือขึ้น คุณสุรชัยการช่างสองบอกว่า love สามสิบสามเดินน้องตุ๊กเอาไปเลย คุณสุรชัยสวัสดีครับ น้องแจ๋วน้องเออพี่พี่พูดถึงพูดถึงเด้อพี่หนวดนี่พี่หนวดนี่คือรักและเอ็นดูน้องแจ๋วมากๆเลยอ่ะคือแบบเนาะคือพี่หนวดนี่พี่หนวดนี่ทุ่มเต็มที่เลยอ่ะ
Queijadinho, queijadinho.
ทุ่มทุ่มกับน้องแจ๋วเต็มที่เลยพี่หนวดจริงๆขอบคุณนะคะพี่หนวด
Máscara.
เออ
Olha, isto ontem.
พี่หนวดหัวใจ กอดๆมานะคะ
Gato, sim.
น้องออฟบอกว่า ใครจะไปวิ่งกับผมบ้าง <laughs> อุ๊ยฉันไปฉันไปฉันเหงื่อตก <laughs> เหงื่อออกอ่ะพี่หนวดมาเหงื่อลงเลยเหงื่อไหลเลยอ่ะคุณสุรชัยไลฟ์สดนานแล้วเหรอนานแล้วค่ะเดี๋ยวลงค่ะเดี๋ยวลงลงแล้วค่ะอ่ะอ่ะบ๊ายบายว่าจะร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังสักหน่อยโอ้ยเนาะน้องรัตดาวันบอกว่าล้นลานแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้ย ใช่
Está mal. Hum? Está mal.
ล้นลานแล้วหนึ่งอ่ะเหนื่อยเขาไม่ให้ไม่ใช่ว่าอะไรเขาไม่ให้ขึ้นไลฟ์สดนานมันเหนื่อย
Tens tomado os comprimidos mesmo?
เอาโอเคโอเคค่ะเพื่อนๆตุ๊กลงไลฟ์แล้วค่ะเหงื่อตกเหงื่อตก
É, pois. Isto é o Eu não encontrei a serra, deves ter na.
น้อง แจ๋วพรุ่งนี้
Mal menyo jen tak.
โอเคค่ะ ตุ๊กลงไลฟ์แล้วนะว่าจะร้องเพลงให้ฟังแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนบ่นว่าไลฟ์สดนานแล้วค่ะ รอนางที่เก่า รอนางที่เก่ารอกักกักมา ใครอ่ะ รอนางที่เก่า ฉันร้อนเลยอ่ะ น้องออฟบอกว่าพี่ตุ๊ก <laughs> สวัสดีจ้าอ่ะพี่หนวดมาแล้วเดี๋ยวโดนบ่นเดี๋ยวโดนบ่นพี่หนวดบอกว่า เออไม่ต้องขึ้นไลฟ์สดนาน เธอเอาเอาเวลาที่ขึ้นไลฟ์สดอ่ะ ไปทำคลิปไปทำอะไรดีๆ ดีกว่า อืม เธออย่ามาแบบอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ พี่หนวดตุ๊กไม่ได้หวีผมอ่ะ พี่หนวดอาบน้ำให้ตุ๊กแล้วใช่ไหม <laughs> อาบน้ำแทนตุ๊กแล้วใช่ไหม คุณสุรชัยการช่างหนึ่งสามสิบสี่ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Jen Aj.
น้องรัตดาวันหัวเราะอย่างเดียวแล้วก็หน้าเขียวมาเลย ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวตี ก้น
Now I get up.
อ่ะ โอเค ลงแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลงแล้วค่ะ กราบ กราบกดกดทุกคนนะจ้า
Ten
บ๊ายบาย
to paracetamol.
งับงับงับ ลงแล้วค่ะ